เคยสงสัยกันไหมครับว่า ร่างกายของเราจริง ๆ แล้วอายุเท่าไหร่กันแน่ มันอาจจะไม่ตรงกับอายุในบัตรประชาชนก็ได้นะครับ วันนี้เรามีวิธีเช็คง่าย ๆ ด้วยท่าเคลื่อนไหวแค่ 5 ท่าเท่านั้นเอง ซึ่งท่าพวกนี้เนี่ยไม่ได้แค่บอกว่าเราฟิตแค่ไหนนะ แต่ยังทำนายไปถึงอนาคตสุขภาพของเราได้เลยว่า เราจะมีชีวิตยืนยาวแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันครับว่า 5 ท่าที่ว่ามีอะไรบ้าง แล้วมันจะเผยอายุที่แท้จริงของร่างกายเราได้ยังไง คืออาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อนะครับ แต่ว่าแบบทดสอบทางกายภาพง่ายๆ เหล่านี้เนี่ยทรงพลังมากจริง ๆ ถึงขนาดที่นักวิจัยเขาบอกว่ามันทำนายความเสี่ยงได้แม่นยำกว่าตัวชี้วัดทางการแพทย์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างความดันโลหิตซะอีกครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเคลื่อนไหวพวกนี้มันก็เหมือนกับเป็นระบบเตือนภัยล่วงหน้าของร่างกายเราเลย ถ้าเกิดว่าทำท่าเหล่านี้ไม่ได้ หรือทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ย มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายของเรากำลังแก่เร็วกว่าที่คิดนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันไปทีละข้อเลยนะ เริ่มตั้งแต่การทรงตัว พลังของร่างกายช่วงล่าง การเคลื่อนไหวของทั้งร่างกาย สุขภาพหัวใจ และปิดท้ายด้วยมาตรวัดพลังชีวิต พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่แบบทดสอบแรกเลยครับ เรื่องการทรงตัว รู้ไหมครับว่า ความสามารถในการทรงตัวด้วยขาข้างเดียวเนี่ย เป็นสิ่งที่ลดลงเร็วที่สุดเลยนะครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น เร็วกว่าทั้งความแข็งแรง ความเร็วหรือความคล่องตัวซะอีก ฟังตัวเลขนี้แล้วอาจจะตกใจนะครับ คือมีงานวิจัยชิ้นใหญ่ที่เขาพบว่า คนที่อายุเกิน 50 ปีแล้ว ไม่สามารถยืนขาเดียวค้างไว้ได้ถึง 10 วินาทีเนี่ย มีความเสี่ยงเสียชีวิตในอีก 10 ปีข้างหน้า สูงขึ้นถึง 4 เท่า ย้ำว่า 4 เท่าเลยนะครับ วิธีทดสอบก็ง่ายมากครับ แค่ยืนตัวตรง เอามือเท้าสะโพกไว้ แล้วก็ยกขาขึ้นข้างหนึ่ง พยายามค้างไว้ให้นิ่ง ๆ อย่างน้อย 10 วินาที แต่ถ้าใครทำแล้วเซทำไม่ได้ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เราฝึกกันได้ง่าย ๆ เลย เริ่มจากหาเคาน์เตอร์หรือกำแพงช่วยพยุงก่อน แล้วค่อยๆ ลดการพยุงลง หรือจะลองเพิ่มความท้าทายด้วยการยืนบนผ้าขนหนูพับ หรือขยับหัวกับแขนไปมาเบาๆ ก็ได้ครับ ไปต่อกันที่แบบทดสอบที่ 2 เลยค่ะ คราวนี้จะเกี่ยวกับพลังของร่างกายช่วงล่าง ซึ่งเป็นตัวทำนายที่สำคัญมากเลยนะคะ ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะยังสามารถใช้ชีวิตด้วยตัวเองทำอะไรต่อมีอะไรได้เหมือนเดิมหรือเปล่า แบบทดสอบนี้ก็คือการลุกนั่งเก้าอี้นี่แหละครับ มันวัดพลังของกล้ามเนื้อช่วงล่างโดยตรงเลย ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะความสามารถในการลุกจากเก้าอี้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้มือช่วยเนี่ย มันเป็นสัญญาณสำคัญเลยว่า เราจะยังพึ่งพาตัวเองได้ไปอีกนานแค่ไหน เอาล่ะ วิธีทดสอบนะครับ หาเก้าอี้ที่มั่นคงๆหน่อย แล้วมานั่งที่ขอบเก้าอี้ วางเท้าให้ราบกับพื้น จากนั้นกอดอกไว้ แล้วก็ลุกขึ้นยืนให้สุดตัว แล้วนั่งลงทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ใน 30 วินาทีครับ แล้วก็นับจำนวนครั้งเอาไว้ ทีนี้มาลองดูเป้าหมายกันครับ ในตารางนี้เป็นค่าเฉลี่ยที่งานวิจัยเขากำหนดไว้ตามช่วงอายุและเพศ ลองดูนะครับว่าผลของเราเป็นยังไงเมื่อเทียบกับตาราง แต่ถ้ายังไม่ถึงเป้าก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเรื่องแบบนี้เราสร้างเสริมกันได้ นี่คือท่าออกกำลังกายง่ายๆ 4 ท่าที่ทำได้ที่บ้านเลย เพื่อช่วยสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อต้นขา ก้นแล้วก็สะโพกนะครับ ซึ่งจำเป็นมากในการทำคะแนนทดสอบนี้ให้ดีขึ้น อย่างการทำสควอตกับเก้าอี้ช้าๆ หรือแค่การเหยียดขาตอนนั่งเฉยๆ ก็ช่วยได้เยอะเลยครับ แบบทดสอบที่ 3 นี่ ผมว่ามันเหมือนกับเป็นหน้าต่างที่สะท้อนสุขภาพระยะยาวของเราได้ชัดเจนมากๆเลยนะ เพราะมันไม่ได้วัดแค่ความแข็งแรงหรือความยืดหยุ่นอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่มันวัดว่าร่างกายทุกส่วนของเราเนี่ยทำงานประสานกันได้ดีแค่ไหน ความสำคัญของท่านี้มันชัดเจนมากครับ เพราะมีการศึกษาที่เขาไปติดตามผู้ใหญ่กว่า 4,000 คน เป็นเวลา 12 ปีเต็มๆ ผลก็คือ คนที่ได้คะแนนทดสอบนี้น้อยที่สุด มีแนวโน้มที่จะเสียชีวิตก่อนวัยอันควรสูงกว่าคนอื่นถึง 6 เท่าเลยทีเดียว วิธีการให้คะแนนก็ตรงไปตรงมาครับ เราจะเริ่มที่ 10 คะแนนเต็ม จากนั้นก็ลองนั่งลงบนพื้นแล้วลุกขึ้นยืน โดยที่ไม่ใช้ตัวช่วยเลย ทีนี้ทุกครั้งที่เราต้องใช้มือ เข่าหรือแขนช่วยพยุงเนี่ย จะถูกหักไป 1 คะแนน และถ้าตอนลุกขึ้นแล้วทรงตัวไม่ค่อยอยู่ งนเงนไปมา ก็จะถูกหักอีกครึ่งคะแนนครับ ถ้าใครลองทำแล้วคะแนนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลองฝึกท่าพวกนี้ดูครับ อย่างเช่นท่า half get ups หรือลองลุกนั่งในท่าขัดสมาธิจากเบาะรองนั่งก็ได้ มันจะช่วยค่อยๆ สร้างทั้งความยืดหยุ่น การทรงตัวและความแข็งแรงที่จำเป็น เพื่อให้เราทำคะแนนได้ดีขึ้นครับ มาถึงแบบทดสอบที่ 4 ซึ่งอาจจะน่าแปลกใจที่สุดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าการวิดพื้นธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ กลับกลายเป็นตัวบ่งชี้สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลย คือมีการศึกษาจากฮาร์วาร์ดที่พบความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งมากครับ เขาบอกว่าแค่ดูความสามารถในการวิดพื้นเนี่ย ก็พอจะบอกความเสี่ยงโรคหัวใจได้แล้ว กลุ่มคนที่วิดพื้นได้ 40 ครั้งขึ้นไป มีความเสี่ยงต่ำกว่ากลุ่มที่ทำได้ไม่ถึง 10 ครั้ง มากถึง 96%เลยนะครับ แล้วเพื่อให้ทุกคนสามารถลองทดสอบนี้ได้ มันก็จะมี 2 รูปแบบหลักๆ นะครับ คือแบบมาตรฐานเลยที่ทำจากท่าแพลงก์เต็มตัว กับอีกแบบคือแบบดัดแปลง ซึ่งเราสามารถวางเข่าลงบนพื้น หรือใช้วิธียันกำแพงหรือโต๊ะก็ได้เหมือนกันครับ สำหรับใครที่ยังวิดพื้นแบบมาตรฐานไม่ไหว นี่คือแผนการฝึกแบบค่อยเป็นค่อยไปเลยครับ เริ่มจากการวิดพื้นกับกำแพงก่อนเลย พอแข็งแรงขึ้นก็ค่อยๆ เพิ่มความยากไปที่เคาน์เตอร์ครัว หรือโต๊ะ แล้วสุดท้ายก็คือการวิดพื้นจากเข่า หัวใจสำคัญคือการทำอย่างสม่ำเสมอครับ และแล้วก็มาถึงแบบทดสอบสุดท้าย ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือแรงบีบมือครับ ฟังดูง่ายๆ แต่สิ่งนี้แหละครับ คือตัวทำนายอายุขัยที่เรียบง่าย แต่กลับแม่นยำอย่างน่าทึ่ง มีงานศึกษาด้านสุขภาพครั้งใหญ่เลยครับ ที่พบความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากๆ คือแรงบีบมือเนี่ยมันไม่ได้วัดแค่ความแข็งแรงของมือนะ แต่มันสะท้อนไปถึงพลังชีวิตโดยรวมของร่างกายเราเลย ตั้งแต่มวลกล้ามเนื้อทั้งหมด ไปจนถึงสุขภาพของหัวใจเลยครับ เราสามารถทดสอบและฝึกแรงบีบมือได้ง่าย ๆ ที่บ้านเลยนะครับ ลองถือของหนักๆ อย่างถุงกับข้าวค้างไว้สัก 30 วินาที หรือถ้าใครมีบาร์ให้โหนก็ลองดู ถ้าทำไม่ได้ตามเป้า ก็แค่ฝึกง่าย ๆ ครับ อย่างการเดินถือของหนักไปมา หรือแค่หาลูกบอลหรือผ้าขนหนูมาบีบเล่นบ่อยๆ ก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของมือและแขนท่อนล่างได้แล้ว หลังจากที่เราได้เห็นแบบทดสอบทั้ง 5 ข้อไปแล้วคำถามสำคัญที่น่าจะกลับมาคิดต่อก็คือ ถ้าให้เลือกแค่การเคลื่อนไหวเดียว ที่จะเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อเป็นการลงทุนให้กับสุขภาพที่ดีในระยะยาวของเรา การเคลื่อนไหวนั้นจะเป็นอะไรครับ